ทำเอาแฟนคลับช็อกหลังสื่อเกาหลีรายงานว่า YG Entertainment ต้นสังกัดของวง Blackpink เปิดเผยว่าลิซ่าติดเชื้อโควิด เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 24 พฤศจิกายน โดยสมาชิกของวงอีกทั้ง 3 คน ทั้งจีซู เจนนี่ และโรเซ่ ได้กำลังตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย YG ได้ออกแถลงการณ์ว่า นี่คือ YG Entertainment ลิซ่า Blackpink ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ 24 พฤศจิกายน สมาชิกอีก 3 คนของวงยังไม่ได้จัดเป็นบุคคลกลุ่มใกล้ชิด แต่อย่างไรก็ตามได้เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดโดยทันที หลังจากได้รับข่าวว่าผลตรวจของลิซ่าเป็นบวก และกำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ พวกเราได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเร็วที่สุด รวมถึงสตาฟฟ์และได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุข พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่ รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับสำคัญที่สุด หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ด้านบรรดาแฟนคลับเมื่อทราบข่าวต่างร่วมส่งกำลังใจให้กับลิซ่าหายจากอาการป่วยจน #GetWellSoonLisa ได้ขึ้นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย